เอามาทำไมนะ งง มีเศษม็อบหลุดออกมาเห็นปะแกะกล่องมาดีซีเต้แกะของลองเลยกับ มาดูกันว่า วันนี้จะมาแกะกล่องอะไร คือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ชอบแกะกล่องชอบ unbox มีความรู้สึกว่าแบบถึงแม้จะรู้ว่าข้างในมันคืออะไรนี่ก็ชอบแกะกล่องมาก อันนี้ก็คือรีวิวหน่อยเขาส่งมาให้แล้ว รู้อยู่แล้วว่าข้างในคืออะไร ไม่ค่อยสวยเหมือนคนอื่นเลย ทายออกไหมว่าสั่งอะไรมาว่าเขาส่งอะไรมาให้ โอ้ มันคุ้นๆว่ะ ภาพ มันเหมือน M16 เลยอะที่เขาเคยส่งมาให้ก่อนอะ แต่ทำไมอันนี้มันชื่อว่า M20 เป็นถังรีดน้ำถังถู อะไรอะเขาส่งมาให้อะแต่ก็ โอ๊ย อะไรวะ สปินม็อบ M20 ถังถูไม้ถูพื้นพร้อมถังรีด ไม้ถังรีดพร้อมถังพื้น เอ้ย อะไรวะ งง อ่ะ โอเค เขาก็จะมีอ้าวอันนี้ไว้ทำอะไรอะ มันประกอบอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มันหลุดมา วิธีประกอบก็คือใส่มันเข้าไปให้ลงล็อก ด้านนี้ แล้วเขาก็จะแยกน้ำดีกับน้ำเสีย น้ำดีใส่ตรงนี้ รูหาย อ๋อ ตอนนี้น้ำดีใส่ตรงนี้ <laughs> มีจุกปิดมาให้ด้วยตอนนี้แล้ว อ๋อ แตกต่างกันตรงนี้ อันนี้มีจุกปิด เพราะว่ารุ่นเก่ามันไม่มีจุกปิดตรงนี้ ใส่น้ำตรงนี้นะ มีไว้ทำไม อันนี้มีไว้ทำไม อันนี้มีไว้ทำไม อันนี้คือสิ่งที่สงสัย วิธีใช้มีไหม วิธีใช้ไม่เห็นมีอะไรพูดถึงอันนี้เลยอะแล้วใส่มาให้ทำไม มันเป็นจุกแบบเหมือนเอาไว้ขูดขอบอะไรอย่างเงี้ย ไม้ทำความสะอาดที่เป็นซิลิโคนอะ เออ นี่คือถ้าไม่ทำหลุดมาก็จะไม่รู้นะว่ามันมีอันนี้มาด้วย แต่เมื่อกี้ทำหลุด ใส่ไปก่อน มีผ้าม็อบสำรองมาให้1อัน ซึ่ง อันเก่าที่แถมมาทำหายกับ M16 ที่ให้มาด้วย ที่ทำความสะอาดอย่างนี้ โอ๊ย แต่ว่ามีตรงนี้ด้วย เหมือนอันเก่าจะไม่มีนะ ก็ทำว่าความสะอาดม็อบอย่างนี้ เวลากดลงไปคือมันก็จะหมุนประกอบฐานที่ตั้งกันก่อน ฐานที่ตั้งวะ ช่วงนี้ชอบงานบ้านมาก กำลังรีโนเวททำห้องเนาะ มันก็เลยแบบ ชอบมาก unbox แกะกล่องใครส่งอะไรมาให้ก็คือแบบเอาหมด อยากส่งอะไรมาให้เอาหมด เพราะว่าจะได้ไม่ต้องซื้อ แล้วก็ไหนๆก็เขาส่งมาให้แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูว่า เอ้ยใช้แล้วมันโอเคอะไรยังไงมันเหมาะแก่การไปตำหรือเปล่า แต่อันเนี้ยคิดว่าเหมาะ เพราะว่า จริงๆจะไม่ค่อยรับ SKU ซ้ำอะ แบรนด์ไหนส่งอะไรมาให้แล้วแบรนด์ต่อไปจะไม่ให้ส่งอันนี้มาให้อีก ซึ่งอันนี้เขาเคยส่งมาให้แล้ว แต่รู้สึกว่า มันจำเป็น มันควรต้องมีทุกบ้านก็เลยอะให้เขาส่งมาให้อีก งงปะนี่นะ มันจะได้แบบทำความสะอาด อย่างนี้